ครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็มีพัสดุเข้านะครับ มีของเข้าหนึ่งชิ้นนะครับผมแทนแทนแทนนะครับ นี่เลยมิกเซอร์นะครับผม YAMAHA เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ นะครับ ของแท้นะครับผม YAMAHA ของแท้นะตัวนี้ สภาพถือว่า ยังใช้ได้ครับผมยังสวยนะตัวนี้สวยกว่าตัวเก่านะครับสวยกว่าตัวเก่านะแต่มีอย่างตัวเดียวคือตัวเนี้ยน็อตหายนะครับ อันนี้เพิ่งไปเอาจากตัวเก่าไปใส่ถอดมาใส่นะครับเลือกเอาตัวสวยๆมาใส่ไว้นะครับ อ่าก็เป็นปกติ เพราะว่าตัวเก่าก็แท้เหมือนกันนะครับน็อตหายตัวหนึ่งแต่โดยรวมก็คือสวยมากนะครับ เนื่องจากว่าตัวเก่ามัน ตอนได้มาเนี่ย สภาพไม่ค่อยดีนะครับผมตามมุมตามอะไรนี่แตกเยอะมากนะครับ แล้วก็ ผมไปเร่งเกณฑ์ที่เยอะเกินแล้วมันก็เริ่มเสียไปหลายช่องนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องให้เบิ่งตัวนี้ Made in Indonesia ปั๊มนูนนะครับ รุ่นนี้ก็ให้ดูที่ปั๊มนูนนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้เลยนะครับ ของแท้ จะเป็นปั๊มตัวนูนๆขึ้นมานะครับแถวที่สองครับพี่ นี่ครับ Made in Indonesia นะครับ ถ้าของก๊อปมันก็จะเป็นสติกเกอร์ขาวๆเลยนะครับ จะไม่ใช่แบบนี้นะครับ แล้วก็พิเศษ ก็คือจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับชุดเอฟเฟกต์ตัวเก่าจะเป็นตัวเล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพิ่ม เพิ่มช่อง ในการต่อไมโครโฟนต่อพิณเข้ามานะครับ เพิ่มมาอีกสอง channel ครับผม แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามานะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานสำหรับงานกลางแจ้งหรือเป็นงานสตูดิโออัดเสียงในห้องนี่คือ จะโอเคมากนะครับ จริงๆดูไว้มีอีกค่ายหนึ่งนะ แต่ผมยังไม่แน่ใจค่ายนั้นนะครับ ก็เลย ขอเอาตัวที่เรามั่นใจไปก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นมิกเซอร์ YAMAHA ของแท้ อินโดนีเซีย ผมดูผมดูไอ้คู่กันไว้กับ Soundcraft นะครับ เป็นของอังกฤษนะครับ แต่ผมยังไม่แน่ใจนะ ยังไม่รู้จักมันดีพอยังไม่เคยเจอของจริงจะไม่เคยฟังเสียงนะครับ ก็เลยยังไม่กล้า ยังไม่กล้าเปลี่ยนค่ายนะครับ ไม่กล้าเปลี่ยนค่าย แล้วก็มีอะแดปเตอร์มา ตัวนี้ตัวใหญ่นะ ตัวนี้ใหญ่มาก รู้สึกว่ามันใหญ่กว่าตัวเก่านะ ตัวนี้คนขายเขาบอกว่า จะให้เอาจะเอายี่สิบวัตต์หรือจะเอาสามสิบวัตต์ ผมก็เลยขอเป็นตัวใหญ่นะครับ เพราะว่าตัวก่อนเนี่ย รู้สึกเหมือนไฟไม่พอนะครับยี่สิบวัตต์ ดูยังไงไม่รู้ด้วยเนี่ย ไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับเนี่ยเรื่องไฟนี่ นี่เปล่า พี เอ สามศูนย์นี่เปล่า Input หกสิบห้าวัตต์หรือเปล่าเนี่ย หกสิบห้าวัตต์เลยนะเนี่ย นะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์ ห้าสิบเฮิรตซ์ แล้วตรง ตรงหัว จ่ายไฟเขาบอกแล้วว่าว่ากี่วัตต์ เขาไม่ได้บอกนะครับ บอกแค่ บอกแค่ว่าเป็นไฟ เอ ซี นะ เอ ซี adapter in เป็นช่องเสียบ ไม่ได้บอกว่ากี่วัตต์นะ เดี๋ยวลองก็รู้ครับผม เดี๋ยวลองก็รู้นะครับ เนี่ยมาสู่พี่น้องเบิ่งครับผม เดี๋ยวสิมีคลิปรีวิวเสียงรีวิวอหย่างต่อไปอยู่ครับผม ฝากติดตามรับชมนะครับกับมิกเซอร์ตัวนี้นะครับ มือสองแต่สภาพ สภาพสวยครับผม ถือว่าสวยนะตัวนี้ ถือว่าสวยนะครับ พวกสไลด์พวกอะไรนี้ก็ยังดูสวยๆอยู่นะครับ เนี่ย สียังสวยๆสดๆอยู่เลยนะสไลด์ตัวนี้นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันดูว่ามันยังใช้ได้ปกติทุกช่องไหมนะครับ แต่คนขายเขาก็บอกว่าเขาเช็คให้แล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ยังใหม่ๆอยู่นะเนี่ย ตัวก่อนนี้ได้มาเนี่ยขึ้นสนิมมาเลยนะครับ เนี่ยพวก พวกตัวน็อตตัวนัทอะไรพวกนี้นะขึ้นสนุงสนิมมาเลยนะ ตัวแรกเนี่ย แต่ว่าติดใจตรงไหนติดใจตรงเสียงครับผม คือตอนก่อนหน้านี้ผมใช้แบบ ใช้มิกเซอร์ทั่วไปมิกเซอร์แบบ น่าจะเป็นก๊อปอ่ะนะครับ คือเสียงบางตัวก็คือว่าเสียงไม่มาเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เนาะ บางตัวก็แบบ ไอ้ตัวล่าสุดที่ขายไปรู้สึกเหมือนจะเป็นก๊อปเหมือนกัน คือเบสนี่มาแน่นมาก แต่ว่าเสียง ย่านกลางแหลมก็ไม่ค่อยออก แต่พอมาเป็น YAMAHA แล้วค่อนข้างที่จะครบครันนะครับ เสียงมันจะใสมากแล้วก็มาครบทุกย่านเสียงนะครับ เดี๋ยวลองดูครับผม ฝากติดตามรับชมตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ